มาครับผมคริสต์มาสกิจส่งท้ายปี Gem Collection นะเว้ย การ์ด 10,000 ลุ้นเรอัลมาดริดเชลซีแล้วก็ลิเวอร์นะครับ การันตีบวก8แล้วก็เงิน 5,000M แต่ผมว่าการ์ดเนี้ยลุ้นไม่หนุกต้องเป็นพวกเนี้ย3ถึง8ลุ้น 22 มาดริดการ์ดพวกเนี้ย rate ดี แต่การ์ดมาดริดเนี่ยไม่ดี ผมจะไม่พูดว่าผมอยากได้ตัวอะไร และผมจะไม่พูดว่าผมไม่อยากได้ตัวอะไร ถ้ามันจะมาเขาไม่รักมันก็มา เชื่อแหละมาครับผมวันนี้ผมเปิดเป็นมูลค่า1ล้าน FC หรือตีเป็นเงินก็ประมาณ 10,000 บาทรัฐบาลไทยแล้วกันไปครับผม 10,000 เห็นว่ากดทีละ10คุ้มสุด ไม่รู้ว่าคุ้มกาลิน่าหรือคุ้มคนเปิดเลยทีละ10นะครับ ม่วงเหลืองอันนี้ต้องได้อะไรอ่ะอ๋อต้องเก็บให้ครบ6อัน Infinity Stone ไหมล่ะ ชิวๆว่าผมทีละ1ทีละ10ไปแหละเห็นว่าทีละ10แม่งคุ้มเนี่ย ได้เงินแล้ว 1,000M กูว่าดูรอบนึงก่อนว่าทีละ10เนี่ยเท่าไหร่ถึงจะครบ อันนี้ขาดอะไรอ่ะขาดฟ้ากับเขียวครับอย่างลาน เขียวมาแล้วอุ้ยเขียวมา2ขาดฟ้าเพื่อน ฟ้ามาหน่อย เนี่ยไม่ต้องกดลงมารับเนี่ยขอฟ้าหน่อยครับ ฟ้าเดียว เพื่อน 2,000 แล้วนั้นเนี่ยยังไม่ได้เลยว่ะเชี่ยไฟไม่มาเลย เอาละทีละยี่เหรอ อ่ะขอให้มันครบก่อน โอ้ ขอฟ้าหน่อย ถ้าครบ 3,000 ยังไม่มากูไปกดฟ้าแล้วเอ้ยกูไปกด20แล้วมาแล้วฟ้าโอเคได้แล้ว หมดไป 2,600 มาทีละ20ดิ ฟ้ามันออกยากอะเพื่อนฟ้าไม่ต้องมาแล้วนะเอาม่วงเอ้ยถ้าฟ้ามาอีกอันนึงก็ดีม่วงก็ได้ฟ้ากับม่วงนะ เฮ้ย แต่ถ้าฟ้าอีกอันนึงอะมันได้เลยนะเนี่ย โอ้ ช่างมันเถอะครับผมปล่อยมันไปดีกว่า ปล่อยมันไปปล่อยมันไปก่อนที่มันจะหมดเก็บไว้ก่อน500เนี่ย M มีอยู่ 70,000 แล้วกันกลมๆครับผมมาดูซิได้เท่าไหร่ 70,000 นะครับ เฮ้ย 200,000 แล้วเฮ้ย 70,000 ดอกเฮ้ย ได้มา 200,000 เป๊ะๆเลยไม่ก็เกือบ 200,000 อะเอาเรื่องผมขอเปิดแบบทีละใบแล้วกันผมจะเปิดชิวๆนะไม่ว่าจะเป็นการ์ดบวก1กูก็จะเปิดชิวๆอะคุ้มจัด ยังไม่ได้เปิดการ์ดไอ้ตัดยังไม่ได้เปิดการ์ด10 ใบไป DC อะ การ์ดอะไรไม่รู้อะ โอเค IGR คือคาเฟ่ร้านเกมครับผมโอเคอุ้ย 4,000 เลยเหรอ อุ้ยแพงอ่ะโอ้โหอ๋อไม่ล็อกนะครับผมการ์ดมีน้อยปีนี้มีน้อยการ์ดมีน้อยครับปีนี้โอ้โหการ์ดบวก8นี้19 ใบเลยเหรอ เนี่ยไม่รีบอะ ยันเช้าอ่ะเนี่ยการ์ดเนี่ย6ถึง8เนี่ย9 7ดูดิกูจะได้ BTB สักอันไหมอุ้ย BTB เฮ้ย อิตาลี เซนเตอร์แบ็ก หน้าเหมือนพี่บอลเลยอะ ลำมาทำไม ปีแคปครับผม โอเคมาเลสแมนซีเมล่าแปดให้หน่อยก็ไม่ได้พี่ชาย E21 ครับผม ไอ้คนอย่างฉันนั้นเป็นได้เพียงไฟเย็นในสัตว์ ไม่รีบครับไม่รีบ EBS ครับ E21 ครับอุ้ยไฟ ฮะ ไอของเชฟอะ ประเทศอะ 20,000แล้วอุปกังนำสไตล์มาเลยมึงใครอะเพื่อน แมท เวนโก้ 10 ใบรวดครับไป22 22 22 22 E21 ไฟ แพทย์สนาม ตัวล็อกเลยเฮียแม่งมาทุกกิจเลยสัตว์ อุ้ยแสนเหรอ ชาก้าอุ้ยกูตัวโจต้า ถือว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะมาครับผมอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนเฮ้ยมันมี E21 คัดร้อยนี่มารู้จักคำว่าฝรั่งเศส ST ป่ะตัวเนี้ย มันจะไม่พูดชื่อแล้วกันรู้แค่ฝรั่ง บูมจักกะดากาบูมบูมอย่างน้อยก็เพิ่มโอกาสให้มันได้ตัวดีๆหน่อยเว้ย E21 การนี้เติมครบเท่าไหร่วะกูลืมการนี้เติมครบ 2,000 นะครับ E21 ไปเลย 10,000 ครับเพื่อนเปิดกิจมัน 10,000 ครับ ไฟ อังกฤษ CAM ผู้ใด แจ็คกินหลุด
แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย
เชื่อเอ้ยมาผิดปีปะจะรอดูสิว่าปีที่มันเหนือกว่านี้มันจะมาหรือเปล่า 50,000 เหลือบวก8โอ้ยเหลือเยอะอยู่นะเนี่ยมา3 ถึง 8ครับเพื่อน6ใบไปก่อนเลย กูยังไม่ทันได้แบบเสียงยังไม่ทันหายเลยมึงเอาแล้วหรอ แล้วFA โอ้ มาเพื่อน22 U 22 U บวก8เพื่อน CM โอ้โหเป็นไซมากกูมาเพื่อนโอ้116บวก8โอ้ฝรั่งเศสปีสวยแล้ว ปีสวยแล้วอ่ะAPL 3 ถึง 8ไอสัตว์การร่ำรวยเพื่อนการร่ำรวยตี 3เวลานี้แหละ พักก่อนไห ไหม กูว่าเราควรพัก อ่ะผมขอเปิดใบนี้ก่อนเลย ใบนี้เป็นการ์ดดีกว่าใบนี้ เนี่ย5 ถึง 8เนี่ยกูเปิดขอเปิด102 3 ถึง 8เฮ้ยอันนี้ดีกว่าป่ะไม่รู้อ่ะ กูเปิดเลยไม่ลีลาด้วยแล้วแต่ดวง22 U โอเคตี 4ครับผมเจอกันไอ้สัตว์ หาแลน22 UCL เดี๋ยวพี่ขายให้นะน้องประมาณสัก300,000แล้วกันไม่เยอะไม่แพงหรอกเนาะ300,000 บาท ประมาณนี้55แล้วครับไป22 U เพื่อน พักยาวเลยไหมไอสัตว์ เอาแมวกดเอาหางกดแล้วกัน ยืมหางหน่อย ได้ปะ กดให้หน่อย อุ้ย FA หาวใส่กูด้วยไอสัตว์ ให้มันเหลือ5ใบให้มันเหลือ5ใบอ่ะ กดเองเลยจบๆมา สัตว์22 22 ยู ไปเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมันปรับแปลงเลทแล้วเห็นไหมไอสัตว์ฝรั่งเศส68มาอเลโอล่า มาดริด22 UCL บวก8การเนี้ย22สวยเพื่อน บราซิล L เอ้ย L มันไม่ใช่ กูบอกอุ้ยช่วงเปลี่ยนผ่านไอ้สัตว์121มาดิ กูบอกว่าอะไรช่วงเปลี่ยนผ่านใครอะ121เลยเหรอถ้าวินนี้ LW นะมึง121มาดวงกำลังมาครับช่วงเปลี่ยนผ่านช่วงเปลี่ยนผ่าน FA ไฟมาก่อน โอ้ยเชี่ยเฮ้ย ต่อกูไม่สนกูไม่สนกูไม่สนกูกดต่อ22 U ไฟสวยช่วงเปลี่ยนผ่านฝรั่งเศส ST เซนเตอร์แบ็ก นี่8มา8มาดิต่อกันช่วงเปลี่ยนผ่าน กูต่อ มา FA ไฟบราซิล ฝรั่งเศสอีกแล้ว LW FA ไม่มีเอ็มบัปเป้ รีบเปิดสิ การ์ดดีครับผม 6,000 กูเปิดเลย22ไฟสวย เยอะ8 อย่าคาดหวังพี่เดี๋ยวมันให้มาอีกโอเคไม่คาดหวังครับผมการนี้การอะไรอ่ะ 8,000 เนาะการนี้เงินจริง 8,000 ปะ ไม่คาดหวังนะ ผมว่ายังไงก็ต้องบวก8ฝรั่งเศสครับผมเซนเตอร์แบ็กอีกแล้วครับผม โรม่า FC แบะ ให้กูคาดหวังหน่อยก็ดีนะ การ์ดสุดท้ายครับผมจับเวลาอยู่ตอนนี้ตี 4กำลังจะ9แล้วผมบอกคนดูว่าจะเปิดตอนตี 4 10 นาที standby ข้างเวที มา เมาส์หายรอแล้ว การ์ดนี้ เป็นการ์ดการันตีบวก8น่าจะเป็นการ์ดกิจกรรมสุดท้ายของปีนี้ที่ผมจะได้เล่นเพราะว่าแพ็คในร้านค้าผมเปิดไปแล้วลุ้นมาดริดเชลซีลิเวอร์ stat 102การันตีบวก8ตอนนี้ตี 4 9 นาที ถ้าตี 4:10ปุ๊บผมจะปล่อยเมาส์ทรายเฮ้ย เมาส์ นิ้วชี้สัตว์ปล่อยนิ้วชี้กูจะปล่อยเลยการ์ด 10,000 บาทนี้ เฉย ตี 4:09อยู่ ตี 4:09อยู่มันเท่าไหร่แล้ววะทำไมมันนานจังวะเหื่อมือกูแตกแล้วเดี๋ยวน้อง ยังไม่10เอาของกูเป็นหลัก10แล้ว เชลซีไอ้สัตว์ อุ้ย ไม่เกลือนะไอสัตว์ เอาเรื่อง 1.7 ล้านนะเว้ยโคนาเต้2 ล้าน2 ล้าน 1นะครับไออันนี้ไอ121อีก4ตัว2-3 แสนนี่แม่งถูกมากประมาณ 1.7 ล้าน 2 ล้าน 1 2 ล้าน 4เงิน2 แสน 2 ล้าน 6 2 ล้าน 7ประมาณ2 ล้าน 8 2 ล้าน 9โอเคประมาณถ้าตีรวมๆก็ประมาณเกือบ3 ล้านล้านแล้วกัน